The Little Mermaid กระแสแรงตัวอย่างยอดวิวมหาศาล ยอด Dislike ถล่มทลาย Hot Issue รู้นี่ยัง หลังจาก The Little Mermaid ฉบับ ไลฟ์แอคชั่น ปล่อยตัวอย่างอย่างเป็นทางการตัวอย่างแรกออกมานะครับ ก็มียอดคนเข้าไปชมสูงมากๆครับ ทะลุ 16 ล้านวิวหลังจากปล่อยออกมาได้ไม่กี่วัน แต่กลับกลายเป็นว่าจำนวนคนไลค์ตัวอย่างดังกล่าวนะครับใน YouTube Channel อย่างเป็นทางการเนี่ยมีจำนวนคนไลค์อยู่ในหลักแสนเท่านั้นครับในขณะที่จำนวน Dislike พุ่งเกิน 2 ล้านครั้งไปเรียบร้อยแล้วครับเรียกว่าเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ตัวอย่างหนังฮอลลีวูดที่เคยมีการปล่อยกันออกมาครับ โดยในประเด็นดังกล่าวนะครับ The Little Mermaid สามารถทำลายสถิติ Dislike ของ Ghostbuster ฉบับหญิงล้วนนะครับที่เคยเป็นเจ้าของสถิตินี้มาก่อนครับ โดยตัวอย่างที่คนกด Dislike มากที่สุดตอนนี้นะครับก็คือหนังฝรั่งเศสที่มีชื่อว่า Cuties ครับ อันนั้นในเหตุผลก็เพราะว่าตัวหนังเองเนี่ยเป็นเรื่องราวทางศาสนาครับ แล้วก็หนังเล่าเรื่องของหญิงสาวมุสลิมที่เข้าไปร่วมทีมเต้นครับ มีคนกด Dislike มากถึง 2.4 ล้านครั้งครับ ซึ่งสถิติดังกล่าวค่อนข้างจะแน่นอนนะครับว่า The Little Mermaid แซงแน่ๆครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่มียอดคนกด dislike มหาศาลนะครับก็คือ Sadak 2 ครับที่แสดงนำโดยซานเจดัตแล้วก็อาเลียบาตเจ้าของบทคังคูไบนั่นเองครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับหนังโดยตรงนะครับแต่เกี่ยวกับคดีอื้อฉาวของวงการบันเทิงอินเดียที่มีนักแสดงฆ่าตัวตายแล้วก็มีคนเชื่อว่าคนสร้างหนังเรื่องนี้เกี่ยวข้องด้วยครับคนอินเดียจำนวนมากก็เลยเข้าไปกด dislike ให้กับตัวอย่างหนังเรื่องดังกล่าวครับเพื่อต่อต้านผู้สร้างแล้วก็ต่อต้านการเล่นเส้นเล่นสายในวงการพร้อมกันไปในตัวครับโดยผู้กำกับคนดังกล่าวก็คือพ่อของอาเลียบาตนั่นเองครับ Sadak 2 นะครับมียอดกด dislike สูงถึง 14 ล้านครั้งครับซึ่งถือว่าเป็นคลิปที่มีคน dislike เยอะที่สุดลำดับต้นๆของ YouTube เลยก็ว่าได้ครับและก็คงจะครองอันดับหนึ่งในหมวดตัวอย่างหนังไปอีกนานครับ กลับมาที่ประเด็นของ The Little Mermaid นะครับ อันนี้ผมว่าคงไม่ต้องมาคุยกันแล้วล่ะครับ ว่าทำไมถึงมีคนมากด Dislike The Little Mermaid ฉบับนี้ครับ ซึ่งนั่นเป็นฝั่งของคนดูนะครับ แต่ในฝั่งของคนในวงการเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกระแสที่เกิดขึ้นจะเป็นกระแสการให้กำลังใจ The Little Mermaid ครับ ทั้งโจดี้เบนสัน อดีตคนให้เสียง The Little Mermaid ฉบับที่ใครๆก็บอกว่าชอบ แล้วก็ติดตาติดอยู่ในความทรงจำเนี่ย เธอก็เชื่อว่า HALLE BAILEY เหมาะสมแล้วครับที่จะเป็น The Little Mermaid ส่วนอีกคนที่เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบงงๆก็คือ HALLE BAILEY ครับ เพราะมีคนคอมเมนต์แบบไม่รู้ว่างงหรือว่าเอาฮาครับว่าดิสนีย์ทำไมถึงไปจ้างดาราอายุ 60 มาเป็น The Little Mermaid จน HALLE BAILEY เองต้องเริ่มทวีตครับว่าคนละคนกัน แสดงว่าคงจะไม่ใช่เฉพาะคนไทยเราเท่านั้นแหละครับที่งงชื่อ HALLE BAILEY กับ HALLE BAILEY และนี่แหละครับ Hot Issue รู้นี่ยังประเด็นล่าสุดที่เกี่ยวกับ The Little Mermaid นะครับที่ผมจินวิวเฟเดอร์หยิบมานำเสนอในวันนี้ครับ คลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจินวิวเฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, it's cool.